สวัสดีค่ะนั่งลงได้ เร็วตัวตรงหลังตรงค่ะ อ่ะนักเรียน เดี๋ยวก่อนเราจะเริ่มเรียนครูมีกิจกรรมเบนมาให้ทำนักเรียนเคยเห็นอันนี้ไหมคะที่เขาจะให้มือดูตัวอย่างตัวอย่าง นักเรียนเห็นไหมคะแล้วเขาจะให้เราทำมือตามทางนี้ ทำตามแล้วเราตามอันนี้ ต่อไปนี้ ดึงดึง นี่ ยกหัวตามยกหัวตาม อีกอีกอีก ยกหัวตาม เอ๊ะ อย่างนี้ ยกหัวตาม เป็นท่าอะไร จบแล้วค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเป็นไงได้ฝึกสมาธิได้ฝึกสมองไหม อ่ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่า เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป
การวัดความยาวการเปรียบเทียบ
การเปรียบเทียบการวัดความยาวใช่ไหมคะเราต้องเปรียบเทียบยังไงนะ
ได้
เวลาเปรียบเทียบเราต้องเปรียบเทียบยังไงนะคะ ต้องเปรียบเทียบยังไง
เปรียบเทียบให้มันเท่ากัน
เปรียบเทียบให้มันเท่ากันเขาเรียกว่าเปรียบเทียบยังไงคะ
ต้องใช้ระดับเดียวกัน
ไม่ใช่หลักเขาเรียกว่าอะไร
ใช้หน่วยเดียวกัน
ต้องเปรียบเทียบโดยหน่วยเดียวกันเมตรก็เปรียบเทียบกับเมตรเซนติเมตรก็เปรียบเทียบกับเซนติเมตรถ้ามันเป็นเมตรแล้วจะให้มาเปรียบเทียบกับเซนติเมตรต้องแปลงจากเมตรเป็นเซนติเมตรก่อนใช่ไหมคะหรือเราจะแปลงจากเซนติเมตรไปเป็นเมตรก็ได้แล้วแต่เราสะดวกอ่ะวันนี้เป็นเรื่องการวัดและการเปรียบเทียบระยะทางนักเรียนเคยเปรียบเทียบหรือเคยวัดระยะทางไหมคะ
เคยค่ะ
ยังไง ยังไงบ้านใครอยู่ใกล้กันบ้างอ่ะอย่างบ้านปางปอนกับบ้านวาอ่ะยืนค่ะยืนบ้านปางปอนกับบ้านวาอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ไหนนะ หนองตาดครูได้ไปเยี่ยมบ้านวากับปางปอนแล้วบ้านกับบ้านวากับบ้านปางปอนอ่ะอยู่ใกล้กันนิดเดียวใช่ไหมคะเราสามารถวัดระยะทางยังไงได้สมมติว่าครูถามว่าบ้านวาไปเดินไปบ้านปางปอนเป็นระยะทางกี่เมตรแบบนี้ บ้านเขาใกล้กันมากนะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบน่าจะประมาณ300เมตร ไม่ไกล300เมตรถ้าไกลต้องเรียกว่ากิโลเมตรใช่ไหมคะ อันนี้แค่300เมตรระยะทางเดินไปแค่สมมติเดินจากห้องครูเนี่ยไปถึงบันได สมมติระยะทางจากห้องเราไปถึงบันไดระยะทางจากบ้านวาไปถึงบ้านปางปอนแค่นี้เลยอ่ะนั่งลงค่ะ อ่ะนักเรียนมาดูการเปรียบการวัดและการเปรียบเทียบระยะทาง อ่ะอันนี้คือแผนที่หมู่บ้านของใครคะ ของใครของใครนี่ใช่ของเราอะไร
เอาหมู่บ้าน
หมู่บ้านชื่ออะไร
หมู่บ้านที่
แผนที่หมู่บ้านของใคร
หมู่บ้านของบัว
ของใครคะ
นา
ของนานะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างตรงนี้คืออะไรคะ
ร้านเค้ก
ร้านเค้กตรงนี้คืออะไรคะ
บ้านของ
บ้านของใบบัวตรงนี้คืออะไรคะ
ร้านดอกไม้
ร้านดอกไม้อันเนี้ย ตรงนี้นะคะ คืออะไร
โบ
โบสถ์นักเรียนดูนะคะอันนี้คือแผนที่หมู่บ้านของนานะมีทั้งร้านเค้กโบสถ์บ้านของใบบัวร้านอาหารแล้วก็ร้านดอกไม้ ใบบัวเนี่ยเขาจะเดินจากบ้าน ของเขาเนี่ยไปโบสถ์โดยใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดจะต้องเดินเป็นระยะทางกี่เมตรคะอ่ะลองดูสิ เขาจะเดินไประยะทางที่สั้นที่สุดเขาต้องเดินไปทางไหนคะ120อะไร เขาเดินไปทางนี้120เมตรใบบัวเขาจะเดินไปทางนี้ไหมคะกว่าจะถึงโบสถ์แบบนี้เรียกว่าอ้อมหรือเขาจะเดินมาทางนี้เหรอ630เมตรบวกกับอีก300เมตรอย่างเงี้ยไกลไหมคะไกลใบบัวจึงเลือกระยะทางที่สั้นที่สุดคือแค่120เมตรถูกต้อง ต่อไป ร้านดอกไม้ไปโบสถ์มีระยะทางทั้งหมดกี่เมตรค่ะเดินผ่านร้านอาหาร ร้านดอกไม้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเขาจะไปโบสถ์แต่เขาต้องเดินผ่านร้านอาหารแสดงว่าเขาต้องมาทางไหนคะ
120 120 120
ฮะ ไม่จากร้านดอกไม้แล้วเขาต้องเดินผ่านร้านอะไรคะ ร้านอาหารเขาต้องเดินไปทางไหนคะ
420
อะไรคะ
420
เดี๋ยวลูกต้องยืนลูกต้องเดินไปทางไหนนะคะ ฮะหน่วยเป็นอะไรคะ ลูกต้องบอกว่าต้องเดินไปทาง420เมตรถูกต้องค่ะปรบมือให้ลูกหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องเดินผ่านร้านอาหารใช่ไหมคะถ้ามันไปทางนี้มันผ่านร้านอาหารไหมคะถ้ามันไปทางนี้มันถึงโบสถ์เลยใช่ไหมแต่เขาบอกว่าให้เดินผ่านร้านอาหารก่อนแสดงว่าจากร้านดอกไม้มาร้านอาหารเป็นระยะทางเท่าไหร่ เป็นระยะทางเท่าไหร่
420 เมตร 420 เมตร
จากร้านดอกไม้ ไป ร้านอาหารเท่าไหร่
420 เมตร 420 เมตร
420 เมตรแล้วตอนนี้มาเดินผ่านร้านอาหารใช่ไหมคะแล้วเขาต้องการไปโบสถ์เขาต้องไปทางไหนอีก
100 เมตร
100 เมตรนี่เลยใช่ไหมคะไปอีก
100 เมตร
100 เมตรถึงโบสถ์ แสดงว่าเขาใช้ระยะทางเท่าไหร่คะ
420 เมตร
เท่าไหร่นะ
500
เท่าไหร่โคตรเยอะ เป็นระยะทางเท่าไหร่
520 เมตร
ทำยังไงโทษทำยังไง โทษทำยังไง บวกกันเอา420 เมตรเนี่ยบวกกับ100 เมตรเขาจึงได้ระยะทางเท่าไหร่คะ
520
520 เมตรแบบนี้เอาประมือให้โค้ชหน่อย อ่ะต่อไป เห็นไหมเป็นระยะทางเดียวกันที่เราบอกว่าเขาต้องเดินมาร้านอาหารเขาถึงจะเดินไปโบสถ์ได้ต่อไป นานะเดินจากโบ ไปบ้านของใบบัว แล้วต่อไปที่ร้านดอกไม้จะเดินทั้งหมดกี่เมตร
120
นะเดินจากบ้านของใบบัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วไปต่อที่ร้านดอกไม้เป็นระยะทางเท่าไหร่
180 280
280แล้วเดินไปที่ บ่าเดินจากโบสถ์ที่ว่านานะเดินจากโบสถ์ใช่ไหมไปที่บ้านของใบบัวต้องไปทางไหน
120
120เป็นเท่าไหร่แล้วคิดนะต่อไปเดินจากบ้านใบบัวแล้วไปต่อที่ร้านดอกไม้ไปทางไหนคะ
เป็น
ไปทางไหนไปร้านดอกไม้ไปทางไหน
280
280ถึงร้านดอกไม้เอาเขาใช้ระยะทางไปกี่เมตรคะกว่าจะถึงร้านดอกไม้เท่าไหร่400 เมตรถูกไหมเนี่ย เป็นระยะทาง
400 เมตร
400 เมตรถูกต้องปรบมือให้เพื่อนก่อน ต่อไป ระยะทางรวมจากร้านอาหารร้านดอกไม้บ้านใบบัวเป็นกี่เมตร ทำไงระยะทางจากร้านอาหารไปร้านดอกไม้เท่าไหร่
420
420แล้วไปต่อที่บ้านใบบัวเป็นเท่าไหร่
280
รวมเป็นระยะทางเท่าไหร่
700
เท่าไหร่คะ
700
เป็นระยะทาง
700
700 เมตรถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อย และสุดท้ายจากร้านอาหารไปร้านเค้กกับจากร้านอาหารไปร้านดอกไม้เส้นทางใดเป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุดจากไหนบ้างนะคะ
420 เมตร
จากร้านอาหารไปร้านเค้กเป็นระยะทางเท่าไหร่
320
320แล้วก็จากร้านอาหารไปร้านอะไร
ร้านดอกไม้
จากร้านอาหารไปร้านดอกไม้เป็นระยะทางเท่าไหร่คะ
420
อ่ะระยะทางใดใกล้ที่สุดคะจากไหนไปไหน
320
เขาถามแค่ว่าจากร้านอาหารไปร้านเค้กกับร้านอาหารไปร้านดอกไม้ระยะทางไหนใกล้ที่สุด
ร้านเค้ก
ไปไหนคะ
ร้านเค้ก
จากร้านอาหารไปร้านเค้กใกล้กว่าจากร้านอาหารไปร้านดอกไม้กี่เมตรคะ
420 เมตร 420 เมตร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถามว่าร้านอาหารไปร้านเค้กเท่าไหร่
320
ร้านอาหารไปร้านดอกไม้เท่าไหร่
420
แล้วเมื่อกี้เขาถามว่าเป็นระยะทางใดใกล้ที่สุดคือจากร้านอาหารไป
ร้านเค้ก
ร้านเค้กเท่าไหร่
320
มันใกล้กว่า4 เมตร
100 เมตร
เท่าไหร่คะ
100 เมตร
100 เมตรตบมือให้เขาโอ๊ตหน่อยจากระยะทางร้านอาหารไปร้านเค้กมันใกล้กว่าระยะทางร้านอาหารไปร้านดอกไม้กี่เมตร100 เมตรนั่นเองอ่ะ ครูมีกิจกรรมให้ทำเป็นกิจกรรมบอร์ดเกมการวัดความยาวเดี๋ยวครูจะแบ่งกลุ่มให้เล่น ฟังก่อนในหนึ่งกลุ่มจะได้ใบนี้หนึ่งใบบอร์ดเกมหนึ่งอันกับกระดาษคำถามคนละหนึ่งชุดวิธีการเล่นคือให้นักเรียนเนี่ยสุ่มโจทย์จากอันนี้ขึ้นมาคนละหนึ่งอันและพลิกข้างหลังนะคะ อ่านสมมติอันนี้โรงเรียนและวัดมีความสูงเท่าไหร่แบบนี้อ่านเรียนดูสิคะโรงเรียนและวัดมีความสูงเท่าไหร่โรงเรียนสูงเท่าไหร่คะ ไหนคือโรงเรียนไหนคือโรงเรียนนี่โรงเรียนสูงเท่าไหร่คะมองเห็นไหม
200
โรงเรียนสูงเท่าไหร่14 เมตร99 เซนติเมตร ส่วนวัดสูงเท่าไหร่นะวัดที่ไหน
4 เมตร
4 เมตร เซนติเมตรแล้วเขาถามว่าโรงเรียนและวัดมีความสูงเท่าใดทำยังไงคะ เอามารวมกันเขารวมกันได้เท่าไหร่14 เมตร 99 เซนติเมตรกับ4 เมตร 50 เซนติเมตร บวก อ่ะโรงเรียนสูงเท่าไหร่ตอนนี้ของหน้าตอบสิคะ
14 เมตร 99 เซนติเมตร
14 เมตร 99
99 เซนติเมตร
เซนติเมตรวัดสูงเท่าไหร่ วัดสูงเท่าไหร่4 เมตร 50 เซนติเมตรแบบนี้แล้วทำยังไงคะเอาอันนี้มาบวกกันก่อน อย่าลืมว่า1 เมตรมีค่าเท่าไหร่คะ
100 เมตร
1 เมตรมีค่าเท่าไหร่คะ
100 เซนติเมตร
1 เมตรเท่ากับ100 เซนติเมตรแสดงว่าเซนติเมตรจะเกิน100ได้ไหมคะ ไม่ได้เอาลองบวกสิคะ99บวก50ได้เท่าไหร่ เริ่มบวกที่อะไรก่อนคะ หลักหลังคือหลักอะไรคะไม่รู้จัก
หลักหน่วย
หลักหน่วยเอาหลักหน่วยเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
9 บวก 0 9
ได้ อะไรบวกกันอีกคะ
9 บวก 5
ได้
15
14เกินไหม เกินไหมอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนวัดกับโรงเรียนบวกกันเมตรบวกกับเมตรได้อะไรคะ เท่าไหร่18 เมตรอันนี้มันเกินใช่ไหมคะเราก็ เอาออก100 100 เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร เราก็แค่เอา100เนี่ยมาใส่กับเมตรก็จะกลายเป็น19 เมตร 49 เซนติเมตรแบบนี้เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมอย่าลืมว่าเซนติเมตรจะไม่เกินเท่าไหร่ เซนติเมตรจะไม่เกินเท่าไหร่
100
แล้ว149นี่เกินหรือยังคะ
เกินแล้ว
เราก็หักออกแค่100แล้วก็ให้เศษมันเป็นเซนติเมตรเข้าใจไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแบ่งกลุ่มกันดีกว่า อ่ะเริ่มเลยคะหนึ่งครั้ง สองครั้งสามครั้งอ่ะเดี๋ยวครูจะแบ่งกลุ่มให้กลุ่มละ4 คนตอนนี้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ
สี่กลุ่ม
ห้องเรามีกี่คน
มี 2 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21
มีคน
21
แบ่ง4 คนกลุ่มละ4 คนได้กี่กลุ่ม ไม่อยากไปนับค่ะ
ได้ ได้สี่กลุ่ม
ได้กี่กลุ่มอ่ะลองดูได้กี่กลุ่มอ่ะเดี๋ยวลองดูมาเดี๋ยวครูจะแจกกระดานเกมอันนี้ให้กลุ่มละ1แผ่นกับอันนี้ให้กลุ่มละ1ชุดถ้าได้แล้วอย่าเพิ่งหยิบนะคะ อย่าเพิ่งเล่นอะไรนะ เรียนทุกคนเริ่มหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอ่ะตอนนี้ให้ทุกคนหยิบการ์ดคนละ1ใบ คนละ1ใบแล้วอ่านโจทย์ด้านหลังค่ะไม่ต้องเลือกนะคะไม่ต้องฉีกด้วยค่ะ เลือกโจทย์คนละ1ใบและอ่าน เดี๋ยวครูจะเดินไปถามนะคะเดี๋ยวจะให้ตอบคำถาม หาคำตอบได้เลยนะใครอ่านเสร็จแล้ว
และเที่ยวที่โรงเรียน
ระยะห่ ห่างจากวัดกับสถานีตำรวจเป็นระยะทางเท่าไหร่คะไหนชี้ซิวัดอยู่ไหน วัดไปสถานีตำรวจไหนสถานีตำรวจเป็นระยะทางเท่าไหร่ ระยะทาง
2 เมตร8 เซนติเมตร 1 เมตร
รวมกันแล้วมันได้เท่าไหร่คะ
3 เมตร81 เมตร
เก่งมากถูกต้อง
เดินทางจากโรงพยาบาลไปสถานีดับเพลิง เส้นทางเท่า
เดินทางจากโรงพยาบาลไปสถานีดับเพลิงเส้นทางใดไกลที่สุดสถานีดับเพลิงอยู่ตรงไหนโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนคะ ไปสถานีดับเพลิงสถานีดับเพลิงอยู่ไหนไปเส้นทางไหนคะไกลที่สุด ถูกต้อง
ระยะห่างระหว่างวัดกับ ร้านค้าเป็นเท่าไหร่
ระยะทางจากวัดกับร้านค้าเป็นระยะทางเท่าไหร่วัดอยู่ไหนคะร้านค้าเป็นระยะทางเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เป็นระยะทางเท่าไหร่ เอาใหม่เป็นระยะทางเท่าไหร่3 เมตร 5 เซนติเมตรถูกต้องค่ะอ่านโจทย์
จากบ้านไปโรงเรียนจะเดินเป็นระยะทางเท่าไหร่
เดินจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทางเท่าไหร่บ้านอยู่ไหนคะ ไปโรงเรียนโรงเรียนอยู่ไหนเป็นระยะทางเท่าไหร่คะ ถูกต้องอ่าน
ซูเปอร์มาร์เก็ตมีความสูงเท่าใด
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงไหนคะมันมีความสูงเท่าไหร่15 เมตรอะไรอีกคะ ถูกต้อง อ่าน
สถานีดับเพลิงเตี้ยกว่าโรงพยาบาลอยู่เท่าใด
สถานีดับเพลิงอยู่ไหน โรงพยาบาลอยู่ไหนมันสูงกว่า มันเตี้ยกว่าโรงพยาบาลอยู่เท่าไหร่คะ4 เมตรถูกต้อง
ซูเปอร์มาร์เก็ตมีความ สูงเท่าได้
เท่าใด
เท่าใด
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงไหน มีความสูงเท่าไหร่คะ
115 เมตร 35 เซนติเมตร
ถูกต้องอ่าน
ระยะ ห่างระ
วาง
หว่างวัดกับร้านค้าเป็นเท่าไหร่
ระยะห่างระหว่างวัดกับร้านค้าเป็นเท่าไหร่วัดอยู่ไหน ร้านค้าอยู่ไหนเป็นระยะห่างเท่าไหร่คะ เท่าไหร่น่ะเท่าไหร่
1 เมตร
ดูก่อนว่าระยะห่างเท่าไหร่คะ เท่าไหร่
2 เมตร 5 เซนติเมตร
3 เมตร 5 เซนติเมตรถูกต้องอ่าน
เดินทางจากบ้านไปโรงเรียนจะเดินเป็นระยะทางเท่าไหร่
เดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทางเท่าไหร่บ้านอยู่ไหนคะโรงเรียน เป็นระยะทางเท่าไหร่
4 เมตร 10 เซนติเมตรครับ
ถูกต้องกดอ่าน
ซูเปอร์มาร์เก็ต มีความสูงเท่าใด
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหนมันมีความสูงเท่าไหร่
5 เมตร 35 เซนติเมตร
ถูกต้องอ่าน
ร้านอาหารกับร้านค้าร้านใดสูงกว่ากัน
ร้านอาหารกับร้านค้าไหนร้านอาหารคะร้านค้าร้านใดสูงกว่ากันคะ ร้านอะไรคะสูงเท่าไหร่
20 เมตร 40 เซนติเมตร
ถูกต้อง ตัวตรงหลังตรง จากนักเรียนได้เล่นเกมไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง ได้อีก ได้มีการอะไรสักอย่ นักเรียนดูเนี่ยแล้วนักเรียน ได้มีการวัดจริงเห็นไหมนักเรียนวัดเองนะครูไม่เคยบอกเลยนะคะนักเรียนได้การสังเกตว่าโรงเรียนอยู่ตรงนี้ระยะทางนี้มาตรงนี้เป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยนักเรียนได้คิดเองลงมือทำเองใช่ไหมคะและได้ดูระยะทางเองจริงๆอ่ะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำใบงานใบงานจะเป็นการวัดความยาวเป็นเมตรวัดจากระยะทางจากตรงนี้นะคะให้นักเรียนอ่านโจทย์ด้านล่างและดูที่ระยะทาง แล้วจึงเอาคำตอบมาตอบตรงนี้นะคะอ่ะ เริ่มเลยค่ะหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง นักเรียนเดี๋ยวเรามาช่วยกันเฉลยใบงานอ่านโจทย์ข้อแรกค่ะ
ระยะทางจากโรงเรียนไปถึงสถานีตำรวจ
ระยะทางจากโรงเรียนไปสถานีตำรวจนักเรียนรู้ไหมคะว่าระยะทางจากโรงเรียนโรงเรียนอยู่ไหน โรงเรียนอยู่ตรงนี้ไปสถานีตำรวจสถานีตำรวจอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะระยะทางจากโรงเรียนไปสถานีตำรวจคือเท่าไหร่330 เมตรค่ะ ต่อไป ข้อ2
ระยะทางจากตลาดไปถึงสถานีตำรวจ
ระยะทางจากตลาดไปไหนคะไปสถานีตำรวจกี่เมตร330 เมตรเหมือนข้อแรกเลยค่ะเพราะว่ามันอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมคะ ข้อต่อไป
ระยะทางจากโรงพยาบาลไปถึงโรงเรียน
ระยะทางจากโรงพยาบาลไปไหนคะไปโรงเรียนมันอยู่คนละที่เลยใช่ไหมมันสามารถเดินมาทางนี้ได้ไหมคะ ระยะทางจากโรงพยาบาลไปโรงเรียนต้องผ่านไปทางไหนคะเราต้องไปทางสถานีตำรวจเท่าไหร่เนี่ย
280
80แล้วต้องไปทางไหนอีก330มันรวมกันได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ เท่าไหร่คะเป็นระยะทาง610 เมตร ต่อไปข้อ4อ่านโจทย์ข้อ4พร้อมกันค่ะ
ระยะทางจากสถานีตำรวจไปถึงโรง
โรงพยาบาล อะไรคะระยะทางจากสถานีตำรวจไปโรงพยาบาลกี่เมตรคะ
280
280 เมตร
ข้อต่อไปก็610
ข้อต่อไปโจทย์ว่ายังไงคะ
ระยะทางจากตลาดไปถึงโรงพยาบาล
ระยะทางจากตลาดระยะทางจากตลาดไปถึงโรงพยาบาลต้องเดินมาทางไหนคะเดินมาทางไหน
สถานีตำรวจ
มาทางสถานีตำรวจแล้วก็
280
280มาเจอกับโรงพยาบาลรวมเป็นเท่าไหร่คะ610 เมตรค่ะ ข้อสุดท้ายนักเรียน อ่านโจทย์ข้อสุดท้าย
ระยะทางจากโรงเรียนไปสถานีตำรวจมากกว่าระยะทางจากโรงเรียนไปโรงพยาบาลอยู่
ระยะทางจากโรงพยาบาลจากโรงเรียนไปสถานีตำรวจเท่าไหร่คะ ระยะทางจากโรงเรียน สถานีตำรวจเท่าไหร่คะ
330
330กับระยะทางจากโรงเรียนไปโรงพยาบาลเท่าไหร่คะ610เอามาทำอะไรกันลบกันได้เท่าไหร่คะสรุป
280
ได้280เมตรอ่ะ หลังจากเฉลยรายงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ